อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆ
ซื้อซื้อที่จำเป็น
หนูขอพ่ออยู่พาหน่วยพ่อไม่ให้
เนี่ย เนี่ยมีขนมปังเอาไปกินไหมล่ะนะมี
ไม่
ขนมปังเดี๋ยว
พ่อพ่อพาไปซื้อพาดู
ฝั่งนี้ ซอสก็มีเดี๋ยว
ต้องไปกินขนมปัง
เดินดูของไปเรื่อยๆมีอะไรบ้าง เปียกไหมเนี่ย
แล้วก็
โลกระป๋อง
สแกนมา สแกนเก็บ
ไหน
แตงโมแตงกวา
แตงโมมีกระเทียม
พ่อ
มีไข่เป็ด โอ้มีขิงด้วย
เอาน้ำไหม
เออหยิบเอาหยิบเอาไปเอาตะกร้ามาใส่ตะกร้าสีแดงๆ
ขนมผิงเนี่ย
หยิบเอาจะหยิบเอาหยิบมา เสื้อมา
มันไม่เย็นอ่ะ
ร้านนี้
ขนาดนี้ไม่ยิน
หยิบมาจะเอาอะไรหยิบมา เดี๋ยวพ่อเดินดูอ่ะ
อันเย็นเย็นไหม
อ่าเดี๋ยวหยิบให้
หาของไทยยังไม่เจอร้านเนี่ย อ๋อนี่มีมีมี มีกระดาษด้วยมีถ้วยกระดาษด้วย ชุบชุบชุบ มีไมโล ไมโลไมโล ร้านนี้หาของไทยยังไม่เจอ ว้านี่ เจอแล้วครับ ของไทย ไม่ได้อวยนะ ชาวเกาะ นี่อร่อยดี ครับ นี่อยู่เกาะGuraidhooประเทศมาลดีฟนะครับ เจอของไทยแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะ
อะไรก้านี่เป็นของประเทศเกาหลี
นี่ไงชาวเกาะ อร่อยดี
ไม่ชาวไทยชอบกิน
อันนี้ นี่กี่กระป๋อง
เอามาสองกระป๋องไม่รู้ราคาเท่าไหร่
เออไม่แพงเหมือนในนั้นดอกถ้าชอบ อันนี้ก็มีครับ
พ่อจะเอามาม่าไหม
ไหน อันนี้ก็มี
เร็วๆ
ไปไปจ่ายตังค์ก่อนข้างในมาซื้อหน่อย โอ้